Rich Box เป็นสินค้าของ Call to Rich ที่ให้คุณสามารถติดต่อกับคนทั่วโลกได้อย่างสะดวก และมีประสิทธิภาพที่สุดเลยค่ะ เพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และโทรศัพท์บ้านหนึ่งเครื่องเท่านั้น จุดเด่นของ Rich Box คือ สามารถใช้โทรออกได้โดยที่ไม่ต้องใช้เบอร์ Local Access อีกทั้งสามารถนำไปใช้ได้ทุกที่ทั่วโลกที่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง คุณภาพและความคมชัดเสียงสูง สามารถใช้บริการ Follow Me ได้ฟรี และยังมีบริการเสริมอื่น ๆ อีกมากมาย โดย Rich Box จะมีให้เลือกถึง สอง รุ่นคือ Rich Box รุ่น สองแปดหก และรุ่น ห้าศูนย์สอง ค่ะ Rich Box รุ่น สองแปดหก เป็นรุ่นที่มีขนาดเล็ก แต่ก็สามารถรองรับการโทรเข้าโทรออกได้อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งบริการโชว์เบอร์โทรเข้า บริการแจ้งสายซ้อนและรอสาย บริการฝากข้อความเสียง บริการประชุมสาย และอีกมากมายค่ะ สมาชิกสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สามสิบเก้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ พร้อมรับ สี่ พี วี ราคาขายปลีก สี่สิบห้า ดอลลาร์ ค่าจัดส่งทั่วสหรัฐอเมริกา สิบห้า ดอลลาร์ ยกเว้นฮาวาย และ阿拉สกา ยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ แคนาดา ยี่สิบ ดอลลาร์ และประเทศอื่นทั่วโลก ยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ Rich Box รุ่น ห้าศูนย์สอง เป็นรุ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีฟังก์ชันต่างๆ มากขึ้นด้วยค่ะ เช่น ช่องต่อสายโทรศัพท์เป็น สอง ช่อง เพื่อให้คุณสามารถใช้โทรศัพท์พร้อมกันได้ สอง เครื่อง ซึ่งรุ่น ห้าศูนย์สอง นี้เหมาะมากเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการการติดต่อสื่อสารที่สมบูรณ์แบบที่สุด โดยสมาชิกสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หกสิบเก้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ พร้อมรับ เจ็ด พี วี ราคาขายปลีก เจ็ดสิบเก้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ ค่าจัดส่งทั่วสหรัฐอเมริกา สิบห้า ดอลลาร์ ยกเว้นฮาวาย และ阿拉สกา ยี่สิบ ดอลลาร์ แคนาดา ยี่สิบ ดอลลาร์ และประเทศอื่นทั่วโลก ยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ Rich Box ทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับอุปกรณ์การเชื่อมต่อ เพื่อให้คุณสามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดาย และเริ่มการใช้งานได้ทันทีค่ะ ขั้นตอนการใช้ Rich Box มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เลือกรุ่น Rich Box ที่ต้องการ และลงทะเบียนเพื่อเปิดใช้ผ่านทางเว็บไซต์ หรือทาง Customer Service โดยจะเสียค่าบริการติดตั้งเพียงครั้งเดียว สำหรับสมาชิกราคา ห้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ พร้อมรับ หนึ่ง พี วี ราคาขายปลีก หกดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ สอง เลือก plan การโทร โดยสามารถเลือก plan ได้ ห้า plan ดังนี้ คือ Friend and Family Plan ยู เอส Pro Plan Dual Thai ยู เอส Plan A to Z Plan Friend and Family Plan คือ แพลนการโทรศัพท์ไปทั่วประเทศไทย โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง และระยะเวลาในการโทรภายใน สามสิบ วัน ยู เอส Pro Plan คือ แพลนการโทรศัพท์ไปทั่วเมนแลนด์สหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คือทั่วประเทศ ยกเว้นรัฐฮาวาย 阿拉สกา และกวม โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง และระยะเวลาในการโทรภายใน สามสิบ วันค่ะ Dual Thai ยู เอส Plan คือ แพลนการโทรศัพท์ไปทั่วประเทศไทยและเมนแลนด์สหรัฐอเมริกา โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง และระยะเวลาในการโทรภายใน สามสิบ วัน A to C Plan คือ แพลนการโทรศัพท์ไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก โดยอัตราค่าโทร และจำนวนนาทีที่โทรได้จะแตกต่างกันไปตามประเทศปลายทาง โดยมี ห้า ประเทศที่มีอัตราค่าโทรถูกพิเศษสุดคุ้ม สำหรับผู้ใช้บริการ Call to Rich คือ ประเทศไทย ลาว กัมพูชา พม่า เวียดนาม และสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยคุณสามารถเช็คอัตราค่าโทรได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท call to rich ดอท คอม หรือสอบถาม Customer Service ค่ะ A to C Plan สามารถเติมเงินได้โดยไม่เสียค่าบริการ และไม่มีค่าบริการอื่นแอบแฝง สามารถใช้ได้ตลอดโดยไม่มีกำหนด แต่บริการจะสิ้นสุดลงเมื่อใช้ครั้งสุดท้ายแล้วไม่มีการใช้อีกเลย ติดต่อกันเป็นระยะเวลา หกสิบ วันค่ะ เพียงแค่มี Rich Box และเลือกแพลนการโทร คุณก็สามารถโทรออกได้ทันทีเลยค่ะ แต่สำหรับผู้ที่ต้องการให้คนโทรกลับมายัง Rich Box ของคุณ ต้องมี ดี ไอ ดี Number เพื่อให้คนสามารถโทรมาหาคุณที่เบอร์นี้ได้ สาม เลือก ดี ไอ ดี Number คุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ ดี ไอ ดี Number เป็นเบอร์สหรัฐอเมริกา หรือเบอร์ประเทศไทย สำหรับ ดี ไอ ดี Number สหรัฐอเมริกา สมาชิกสามารถซื้อได้ในราคาเพียง ห้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ พร้อมรับ หนึ่ง พี วี ราคาขายปลีก หกดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ และสำหรับ ดี ไอ ดี Number ประเทศไทย สมาชิกสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ พร้อมรับ สอง พี วี ราคาขายปลีก สิบสามดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ โดย ดี ไอ ดี Number จะมีระยะเวลาการใช้งาน สามสิบ วัน ถ้าต้องการใช้ต่อ ต้องทำการเติมวันในการใช้ค่ะ สี่ ลงทะเบียนเพื่อใช้บริการ Follow Me สำหรับผู้ที่มี ดี ไอ ดี Number แล้ว ท่านสามารถลงทะเบียนในการใช้บริการ Follow Me ของเราได้ฟรี ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้ Rich Box เท่านั้นค่ะ เพียงแค่นี้ คุณก็สามารถติดต่อสื่อสารได้ทั่วโลก ผ่านทาง Rich Box ซึ่งเป็นโทรศัพท์ทางอินเทอร์เน็ตที่สะดวกที่สุด ถูกที่สุด และมีประสิทธิภาพครบครันที่สุดเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาได้ที่ Customer Service ของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ที่เบอร์ หนึ่ง แปด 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 ห้า สอง หก แปด แปด สอง สอง และสามารถออนไลน์ได้โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท call to rich ดอท คอม แล้วทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับ Call to Rich ของคุณก็จะหมดไปค่ะ Call to Rich ยิ่งโทร ยิ่งรวย